สวัสดีจ้า มาพบกับแตนกรรณิกา Channel เนาะจ้า มื้อนี้จะมายำขนมจีนเนาะจ้าเนาะ แล้วก็สิใส่ปลาทูทอดนำจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้า อันนี้คือแตนใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วเนาะจ้า น้ำปลาร้าใส่ประมาณสามทัพพีจ้ะ ใส่น้ำตาลหน่อยนึงเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ ใส่พริกป่นจ้ะ ความเผ็ดนี่ตามใจมักเลยเนาะ ใส่บักนาวจ้า บักนาวนี่แตนใส่สองหน่วย ปลาทูก็ทอดแกะ ก้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ จะใส่หมูยอน้ำมีหมูยอน้ำ จะใส่พริก พริกที่หั่นไว้เนาะ ใส่พริกแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปเลยจ้ะ ก็ใส่ถั่ว ถั่วฝักยาว ใส่หมูยอ ใส่ข้นเทียเดียวเลยจ้ะ ก็ใส่ปลาทู ปลาทูสามโตมื้อนี้ใส่ ใส่น้ำปลาหน่อยนึงก่อน เพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ เดี๋ยวขอซิมนิดนึง บีบบักนาว ใส่ข้าวปุ้นลงไปเลยจ้า ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยจ้า นี่จ้ายำขนมจีนเสร็จแล้วจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า